สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่ชอบฟังเรื่องหลอน 108 เรื่องผี วันนี้มีเรื่องหลอนมาให้ฟังก่อนนอนกันอีกแล้ว ในชื่อตอนว่า คืนลองของ แสงสุดท้ายของวันที่กำลังจะลับขอบฟ้า สาดส่องกระทบวงสนทนาของกลุ่มวัยรุ่น4 คน เสียงหัวเราะดังขึ้นเป็นระยะ ท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดที่เริ่มกรีดร้องต้อนรับราตรี ไท หนุ่มผู้มีบุคลิกมั่นใจ และเป็นผู้นำของกลุ่ม กำลังเล่าเรื่องผีที่ได้ยินมาด้วยน้ำเสียงขบขัน เขาเล่าว่า ถ้าอยากเห็นผีนะเว้ย ต้องไปที่ทางสามแพร่งตอนเที่ยงคืน แล้วก้มมองลอดวางขา ปัญญาอ่อนสิ้นดี ไทพูดพลางหัวเราะร่า ภพเพื่อนสนิทร่างท้วม หัวเราะตามอย่างเห็นด้วย เออวะ ใครจะบ้าไปทำวะ ในกลุ่มนั้นยังมีมิ้น หญิงสาวหน้าตาน่ารักที่ดูเงียบขรึมกว่าคนอื่น เธอเม้มปากเล็กน้อยเมื่อได้ยินเรื่องพวกนี้ ความจริงแล้วเธอเป็นคนขี้กลัว แต่ไม่อยากแสดงออกให้เพื่อนล้อ และฝน หญิงสาวมาดเท่ที่พกกล้องถ่ายรูปติดตัวเสมอ เธอเป็นคนมีเหตุผลและเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้เท่านั้น มันก็แค่เรื่องเล่าที่คนโบราณแต่งขึ้นมาเพื่อขู่ไม่ให้เด็กๆออกไปเที่ยวกลางคืนนั่นแหละ ฝนสรุป แต่ก็น่าสนุกดีออกนะ ไทพูดขึ้น ดวงตาของเขาเป็นประกาย พวกเราลองไปพิสูจน์กันดูไหมล่ะ ว่าเรื่องพวกนี้มันจริงหรือแหกตา ให้มันรู้ๆกันไปเลยว่าผีไม่มีจริง ข้อเสนอของไทจุดประกายความท้าทายในใจของทุกคน แม้แต่มิ้นที่ในใจลึกๆแล้วหวาดกลัว ก็ยังพยักหน้าตกลง เพราะไม่อยากถูกมองว่าปอดแหก พวกเขารวบรวมวิธีเห็นผีจากอินเทอร์เน็ตและคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ ตั้งแต่การเล่นผีถ้วยแก้ว การหวีผมหน้ากระจกตอนเที่ยงคืน ไปจนถึงการใช้ดินจากเจ็ดป่าช้าทาเปลือกตา สถานที่ที่พวกเขาเลือกคือ บ้านท้ายสวน บ้านทรงไทยโบราณร้างที่ถูกทิ้งไว้จนเถาวัลย์ขึ้นปกคลุม ร่ำลือกันว่าเจ้าของบ้านผูกคอตาย และวิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น คืนเดือนมืด กลุ่มวัยรุ่นทั้งสี่ก็มาถึงที่หมาย บรรยากาศรอบบ้านร้าง วังเวงและเย็นยะเยือกกว่าปกติ ไทเป็นคนแรกที่ก้าวเข้าไปในตัวบ้านที่อบอวลด้วยกลิ่นอับและฝุ่นหนาเตอะ มา เริ่มจากผีถ้วยแก้วกันก่อนเลย เขาประกาศก้องเพื่อทำลายความเงียบสงัด พวกเขานั่งล้อมวง ใช้เหรียญบาทแทนถ้วยแก้ว ทุกคนวางนิ้วลงบนเหรียญ ไทเริ่มถาม ถ้ามีวิญญาณอยู่ที่นี่ ขอให้เคลื่อนเหรียญไปที่คำว่าใช่ด้วย ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง เวลาผ่านไปนานจนภพเริ่มบ่น แต่แล้วจู่ๆเหรียญก็ค่อยๆเคลื่อนไปที่คำว่าใช่อย่างช้าๆ มิ้นชักนิ้วกลับทันทีด้วยความตกใจ ใครแกล้ง ใครขยับ ฝนสาดไฟฉายไปที่หน้าทุกคน ไทกับภพส่ายหน้าปฏิเสธ พวกเขามองหน้ากันด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย แต่ไทก็ยังคงทำใจดีสู้เสือ สงสัยพื้นมันเอียงนะ ไปลองวิธีอื่นกันต่อดีกว่า พวกเขาเดินลึกเข้าไปในบ้าน ไปยังห้องนอนเก่าที่มีกระจกบานใหญ่ตั้งอยู่ มิ้นถูกบังคับแกมขอร้องให้เป็นคนหวีผมหน้ากระจกตอนเที่ยงคืนตรง เธอจำใจทำตาม นั่งลงหน้ากระจกที่มัวเต็มไปด้วยฝุ่น ขณะที่เข็มนาฬิกาบนข้อมือของไทชี้เลข 12 พอดี มิ้นก็เริ่มยกหวีไม้เก่าๆขึ้นสางผมช้าๆ ในใจภาวนาไม่ให้เจออะไร แต่แล้วภาพในกระจกก็เริ่มบิดเบี้ยว ใบหน้าของเธอที่สะท้อนอยู่ดูซีดเผือดผิดปกติ และแวบหนึ่ง เธอเห็นเงาดำทะมึนยืนอยู่ข้างหลัง กรี๊ด มิ้นร้องลั่นและผงะถอยหลังจนล้มก้นกระแทกพื้น มีใครอยู่ข้างหลังฉันในกระจก ทุกคนรีบส่องไฟฉายเข้าไปในห้อง แต่ก็ไม่พบใครอื่นนอกจากพวกเขา ไทเข้าไปพยุงมิ้นขึ้นมา มิ้นแกตาฝาดไปเอง ไม่มีอะไรหรอก เขาปลอบ แต่แววตาของเขาเริ่มมีความกังวลฉายชัดขึ้น ความมั่นใจที่เคยมีเริ่มสั่นคลอน ความล้มเหลวสองครั้งซ้อนทำให้ไทหงุดหงิด เขาต้องการผลลัพธ์ที่จับต้องได้ เอาล่ะ เหลือวิธีสุดท้ายที่เขาว่าขลังที่สุด มองลอดวางขาที่ทางสามแพร่ง เขาพูดเสียงกร้าว และเพื่อเพิ่มความขลัง เราจะใช้ดินเจ็ดป่าช้าทาเปลือกตาด้วย ความคิดนี้ทำให้ทุกคนอึ้งไป แม้แต่ภพยังลังเล เฮ้ยไท มันจะแรงไปหรือเปล่าวะ ถ้าไม่สุดแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจริงหรือไม่จริง ไทสวนกลับ เขาเดินนำทุกคนออกจากบ้าน ไปยังทางสามแพร่งเล็กๆ หลังสุสานเก่าที่อยู่ไม่ไกลจากตัวบ้าน เขาหยิบผงดินสีคล้ำที่เตรียมมาในห่อผ้าขึ้นมา ใครไม่กล้าก็กลับไป แต่กูจะทำ สุดท้ายด้วยแรงยุและความอยากรู้อยากเห็นที่พุ่งถึงขีดสุด ทุกคนก็ยอมทำตาม พวกเขาเอาดินสีคล้ำนั้นมาทาที่เปลือกตาของตัวเองเบาๆ ความรู้สึกเย็นวาบแล่นไปทั่วร่าง จากนั้นไทก็ให้สัญญาณ โอเค พร้อมนะ 1 2 3 ก้ม ทั้งสี่คนโค้งตัวลงต่ำสุด แล้วมองลอดวางขาของตัวเองกลับไปยังทิศที่เดินจากมา ภาพที่เห็นทำให้โลกทั้งใบของพวกเขาหยุดหมุน ทุกสิ่งกลับตาลปัตร ความมืดมิดที่เคยมีเพียงแสงไฟฉายส่องทาง บัดนี้กลับสว่างไสวด้วยแสงจันทร์สีเลือด ทิวทัศน์ที่เคยว่างเปล่ากลับเต็มไปด้วยผู้คน ร่างโปร่งแสงบ้าง เลือนลางบ้าง ชัดเจนบ้าง เดินสวนกันไปมาเหมือนเป็นเรื่องปกติ ที่น่าสยดสยองคือ สภาพของแต่ละร่างนั้นแตกต่างกันไป หญิงสาวในชุดขาว ผมปิดหน้า นั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่ ชายชราหลังค่อมที่เดินลากขาข้างหนึ่ง ซึ่งมีกระดูกโผล่ออกมา เด็กน้อยที่วิ่งเล่นโดยไม่มีศีรษะ และที่น่ากลัวที่สุดคือ ร่างของชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าบ้านร้าง เขากำลังเอาเชือกคล้องคอตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกคนแข็งทื่อราวกับถูกสาปลมหายใจติดขัด สมองไม่สั่งการ พวกเขาอยากจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ไทที่เคยปากเก่ง ตอนนี้หน้าซีดเผือด เหงื่อไหลท่วมตัว แล้วฝันร้ายที่สุดก็บังเกิดขึ้น เมื่อหนึ่งในร่างโปร่งแสงเหล่านั้น หญิงสาวที่นั่งบนต้นไม้ ค่อยๆหันหน้าที่ถูกผมปิดไว้ มาทางพวกเขาช้าๆ แล้วแสยะยิ้มกว้างจนปากฉีกถึงใบหู มันเห็นเรา ภพเป็นคนแรกที่ได้สติ เขาร้องออกมาสุดเสียง เสียงของภพเหมือนเป็นตัวจุดชนวน ทุกร่างที่เคยทำกิจกรรมของตัวเองพลันหยุดนิ่ง แล้วหันมามองที่พวกเขาเป็นตาเดียว ดวงตาที่กลวงโบบ้าง แดงก่ำบ้าง จ้องเขม็งมาที่ผู้บุกรุกทั้งสี่ ทุกย่างก้าวที่พวกมันขยับเข้ามาใกล้ เชื่องช้าแต่หนักแน่น ราวกับจะบดขยี้ทุกโสตประสาท วิ่ง ไทยตะโกนลั่น ทั้งสี่คนหันหลังกลับแล้ววิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต พวกเขาไม่กล้าหันกลับไปมอง เสียงหัวเราะเย็นเยียบ เสียงครวญครางโหยหวนดังไล่หลังมาติดๆ พวกเขาวิ่งสะดุดล้มลุกคลุกคลานจนมาถึงรถ แต่เมื่อกำลังจะเปิดประตู ฝนก็กรีดร้องขึ้นอีกครั้ง เมื่อเห็นร่างของชายชราหลังค่อมคนนั้น นั่งอยู่ที่เบาะหลังรถ ดวงตาที่ว่างเปล่าของมันกำลังจ้องมองมาที่พวกเขา พวกเขาเปลี่ยนใจวิ่งเตลิดออกจากบริเวณนั้นไปคนละทิศละทาง ไม่สนใจอะไรอีกต่อไป ขอเพียงให้รอดพ้นจากภาพน่ากลัวที่เห็นก็พอ พวกเขาหนีรอดออกมาได้ในคืนนั้น แต่สิ่งที่พวกเขาได้เปิดออกมานั้น ไม่สามารถปิดกลับลงไปได้อีกเลย ไทยผู้นำที่เคยยิงพยอง กลายเป็นคนขวัญอ่อนและหวาดระแวง เขามองเห็นพวกมันได้ตลอดเวลา ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน ที่มหาวิทยาลัย เขาเห็นอาจารย์ท่านหนึ่ง ยืนสอนหนังสือโดยมีร่างของผู้หญิงเลือดท่วมตัวเกาะหลังอยู่ ตอนกินข้าวในโรงอาหาร เขาเห็นผีเปรตสูงเท่าตึกกำลังก้มลงกินเศษอาหารใต้โต๊ะ เขาขังตัวเองอยู่ในห้อง ปิดหน้าต่างทุกบาน ไม่กล้าส่องกระจก ไม่กล้าหลับตา เพราะทุกครั้งที่หลับตา ภาพในคืนนั้นจะย้อนกลับมาหลอกหลอน พร้อมกับเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า อยากเห็นพวกเราใช่ไหมเหรอ มาอยู่ด้วยกันสิ มิ้นที่ขี้กลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สภาพของเธอเลวร้ายที่สุด เธอเห็นพวกมันทุกหนทุกแห่ง จนสติสัมปชัญญะของเธอไม่อยู่กับร่องกับรอย เธอกรีดร้องอยู่ตลอดเวลา พูดจาไม่รู้เรื่อง บอกพ่อแม่ว่ามีคนเต็มไปหมดในบ้าน สุดท้ายเธอถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวช ในห้องสี่เหลี่ยมสีขาวที่ดูว่างเปล่าสำหรับคนอื่น แต่สำหรับมิ้นมันคือห้องที่อัดแน่นไปด้วยวิญญาณมากมายที่กำลังจ้องมองเธออยู่ทุกวินาที ฝนพยายามใช้เหตุผลเข้าสู้ เธอคิดว่ามันเป็นเพียงภาพหลอนที่สมองสร้างขึ้น แต่เมื่อเธอนำภาพจากกล้องในคืนนั้นมาเปิดดู หัวใจของเธอก็แทบหยุดเต้น กล้องของเธอจับภาพพวกมันได้ทุกตัวตน ชัดเจนยิ่งกว่าที่ตาเห็นเสียอีก เธอหมกมุ่นอยู่กับการดูภาพเหล่านั้นซ้ำไปซ้ำมา พยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่ยิ่งขนขวา เธอก็ยิ่งถลำลึกสู่ความบ้าคลั่ง เธอเริ่มพูดคุยกับสิ่งที่มองไม่เห็นในรูปภาพ จนในที่สุดก็ไม่มีใครได้ข่าวคราวจากเธออีกเลย ภพพยายามใช้ชีวิตให้เป็นปกติ เขาพยายามบอกตัวเองว่ามันคือฝันร้าย แต่ภาพเหล่านั้นยังคงตามติดเขาไปทุกที่ คืนหนึ่ง ขณะขับรถกลับบ้าน เขามองกระจกมองหลัง และเห็นใบหน้าที่แสยะยิ้มของผู้หญิงผมยาวคนนั้นนั่งอยู่ที่เบาะหลัง เขาตกใจสุดขีด หักพวงมาลัยรถอย่างแรง จนเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าอย่างจัง ไม่มีใครรู้ว่าก่อนสิ้นใจเขาเห็นอะไรเป็นภาพสุดท้าย เรื่องราวของวัยรุ่นสี่คนที่อยากท้าทายผีกลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิต พวกเขาทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้เห็น และคำขอนั้นก็กลายเป็นจริง จริงเกินกว่าที่มนุษย์คนไหนจะรับไหว บัดนี้โลกของคนเป็นและโลกของคนตายได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวสำหรับพวกเขา ผู้รอดชีวิตต้องใช้ลมหายใจที่เหลืออยู่กับความหวาดกลัวที่ไม่เคยจางหาย เป็นทาสของสายตาที่มองเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็นไปตลอดกาล เป็นอย่างไรบ้างครับกับเรื่องหลอนวันนี้ คุณผู้ฟังยังอยากมองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่หรือเปล่าครับ ยังไงก็ฝากติดตาม 108 เรื่องผี EP ต่อๆ ไปด้วย ขอบคุณครับ